ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเองนะครับ ช่อง Non Nade Channel แล้ววันนี้ผมก็จะถ่ายแบบนี้เนาะครับ ก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า เอาเป็นว่าจำไม่ได้แล้วกันครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้นะครับ เห็นว่ามันก็ดังอยู่นะครับ แล้วก็สนุกด้วยครับ
ใช่เสียงดัง
เมื่อกี้ผมเอาเป็น Imposter เนาะตอนนี้ผมจะเอาเป็น Hangman นะครับ อันต่อไปเอาเป็นอะไรดี นี่นี่นี่ฉากหลังทริกกี้ โอเค มาครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะ แข่งคนเดียวก่อนครับ ไม่แข่งกับเพื่อน ไม่โหดครับ ไหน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  นี่ไงแฮงกู hard พอครับ มา
2, 1, go!
มาดูกันครับว่าคุณ โอ้โห อย่างยาก เพลงนี้นานอยู่นะครับ โอ้ย ตรงนี้ไม่ได้อ่ะ โอ้ย เสียงกดคีย์บอร์ดอาจจะดังหน่อยนะครับ โอ้เสียงทริกกี้จำได้ละ ที่ผมไปดูเขาเล่นมาก็น่าจะเป็นทริกกี้อะที่ผมจำได้ เสียง มาดูกันครับผมจะพลาดเท่าไหร่ วิโน้ตคู่แบบนี้ไม่ชินเลยอะโอ้โหพลาดเยอะอะ จะจบแล้ว คลิปนี้ก็เป็นสั้นๆนะครับ คลิปนี้สั้นๆ โอเค โอเค จบแล้วสำหรับวันนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ